จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
รอบชิงอันดับ 3 ครับนวมินทราชูทิศ มัชฌิม A ครับจะพบกับพุทธชินราชพิทยา B ครับ
ขอเสียงต้อนรับสายผิวจากเมืองพิษณุโลกโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาเบ และคู่แข่งของเขาจากจังหวัดนครสวรรค์สิทธิ์จันทร์กอบโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมเอ
เอาละครับ
รอบชิงอันดับ 3 ครับแอดโมดครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ น้องพีครับเกือบดังโชว์ครับแหมอยากเห็นจริงๆ
นี่ฮะกองเชียร์ทางนวมินทร์ฮะ
ยังอยู่นะครับยังอยู่
ยังอยู่ฮะเชียร์กันต่อครับ
นี่ครับกองเชียร์ครับน้องเสื้อดำครับกับน้องเสื้อลายจุดนี่แหละครับ
นี่ฮะ หันมามองที่จอ
ไปแล้วไปครับฝั่งนู้นครับสุกุหลาบครับ
กองเชียร์สวนกุหลาบครับรอคู่ชิงฮะ นี่เรามาชิงที่3กันก่อนฮะ
ความสำคัญครับของอันดับ 3 ก็คือใครได้อันดับ 3 จะเป็นทีม standby
ทีมรองฮะ
เผื่ออันดับ 1 อันดับ 2 นะครับไปแข่งรอบชิงแชมป์ประเทศไทยไม่ได้
ใช่ครับ
อันดับ 3 จะไปแทนนะครับและได้เงินรางวัลไปด้วยคือ
ใช่
3,000 บาท อันดับ 4 ได้
ส่วน
2,000 ครับ
ใช่ครับ อย่างน้อยๆมีเงินรางวัลแน่นอนครับ
ครับ
ทั้งสองทีมนี้
คุณครูครับนั่งอยู่ที่อัฒจันทร์ครับ
ครับ
ฝั่งโน้นครับ
เอาละฮะ เกมกำลังจะเริ่มครับ ทางนวมินทราชูทิศเนี่ยบูธของทางแลคตาซอยฮะ
อยู่กับเรามาทั้ง2 วันครับ
สาวแลคตาซอยฮะ นี่
พลังของคนทุ่มเทครับ
ใช่ครับ ได้กินทุกคนฮะแลคตาซอยตามไปทุกที่ฮะ ของรายการของเรา นี่ฮะ
มงฟอร์ดครับมาดูเกมครับ เริ่มครับรอบชิงอันดับ3ครับแล้วแหวกก่อนเลยครับโดนตบได้ครับ
นี่ฮะน้
เจ้านายออกมานอกครับพีคมาสกรีนให้ไม่เอาแล้วดีดให้เพื่อน
องอัพครับน้องอัพหลอกหนึ่งทีแล้วโดนบล็อกครับน้องแดน
โอ้โห โดนบล็อกครับ
น้องนายชุด2คะแนนลงไปฮะ
ลงไปครับโอ้โห
มาแล้ว2คะแนนแรก เจ้านายจ่ายให้น้องปลื้มแล้ว ไม่ลงครับน้องแดน rebound ได้
แล้วจังหวะนี้ครับ2คะแนนไม่ลงครับน้องนายครับ
แล้วปัดบอลออกมาน้องนายตามมาเก็บบอลได้แล้ว ยังเป็นบอลของทางน้องมินครับน้องมินน้องนายพลิกมาลูกนี้ ให้น้องนายอีกคนนึงฮะ แล้วน้องแดนยัง rebound ได้ ตันหนึ่งทีแล้ว
โอ้โห
ได้ฟาวล์ครับ
น้องพีคต้องไปช่วยครับเจ้านายเสียเปรียบเรื่องรูปร่างครับ ท้ายเสียฟาวครับมีจังหวะพีคตีฟาวแดนครับ
ชูลูกโทษครับน้องแดน
นำอยู่ 2-0 นะครับนวมินทร์ครับ
น้องแดนชูลูกโทษครับไม่ลงครับแล้วจะตามมาซ้ำไหมได้ฮะแล้วซ้ำอีกที ลงไปครับ
3-0 ครับนวมินทร์นำครับน้องพีค หาจังหวะครับชนทีนึงแล้วชิงแป้นไม่ลงครับนาย rebound ได้ครับ
น้องนายวนออกมา แล้วชูด2คะแนนลูกนี้สั้นไปฮะแล้วเจ้านายตามมาเก็บได้ฮะ เจ้านายได้สกรีนจากน้องพีครับแล้ว
เจ้านาย
step back ยิง2คะแนนไม่ลงครับน้องแดนเก็บได้แล้วให้น้องนายกลับมาที่น้องแดน น้องแดน จ่ายให้น้องนายชู2คะแนนไม่ลงครับ ทางน้องมินเก็บบอลได้แล้วพยายามจะซ้ำอีกทีลงไว้ฮะ
โอ้โหน้องนายครับแย่ง rebound จากน้องอัพครับ
4-0 คะแนนครับแล้วอัพ ได้ฟาวล์ฮะ ขอโทษขอโพยฮะจับมือกันไปฮะ ชมภาพช้าครับ เนี่ยโอ้โหตีเข้าไปที่คอฮะ น้องอัพ
น้องอัพครับ ได้ชูลูกโทษครับ
น้องอัพชูลูกโทษครับผม
ถ้าลงก็จะเป็นลูกแรกครับคะแนนแรกครับเอาไม่ลงครับ
แล้ว
ฝาฟาวครับทางนวมินทร์ ฟาวครับ พุทธชินราช
ขอเวลานอกครับ
ขอเวลานอกครับ ยังตามอยู่นะครับ0-4
นี่
ครับ
ต้องแก้เกมฮะ ตีไข่แตกให้ได้ครับทางพุทธชินราช
เป็นจังหวะที่น้องแดนครับขึ้นครับ ได้คะแนนครับ เนี่ยแล้วจังหวะน้องนายไปแย่ง rebound จากน้องอัพครับ ของเชียร์ครับยังอยู่รอเชียร์กันอยู่ครับ
แน่นอนครับ
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ครับคู่ถัดไปครับใคร จะเป็นแชมป์ภาคเหนือครับ
ใช่ครับ มาชมคู่นี้กันครับ ชิงที่3ครับ
ยังมีความสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
เจ้านายครับพยายามเลี้ยงแล้วบอลหลุด ถึงน้องนาย เจ้านายตีบอลได้ครับแต่ก็ยังมาถึงน้องนายอีกคนครับ
กลับมาที่น้องนายอีกคนหนึ่งแล้วชูด2คะแนนลงไปฮะ
โอ้โห นี่ก็เป็นเหมือน signature น้องนายครับ แมนครับขอโทษนะครับ
กรรมการบอกฟาวล์ครับ
นายขอโทษเจ้านายครับ
รวมกันแล้ว3นายนะฮะ2ทีม
ครับ น้องปลื้มลงไปแทนครับ
เจ้านาย ประกบโดยน้องนายแล้วเลอัพลูกนี้มาแล้วฮะคะแนนแรกครับโดยน้องเจ้านายตามมาเป็น1-6 คะแนนแล้วนายให้น้องปื้มแล้วโอ้โห
โอ้โหเจ้านาย
จิ๋วแต่แจ๋วฮะ ตามมาบล็อกจากข้างหลังฮะ แล้ว shot clock ครับ
หมดครับ
แต่น้องบาสนะ พุ่งออกไปนอกสนามเมื่อสักครู่นี้ฮะอ๋อไม่ใช่ฮะขออภัยฮะทางน้องพีคครับ เป็นบอลของทาง พุทธชินราชครับ
บอลพุทธชินราชนะครับน้องแดนงงครับเมื่อกี้ทีมตัวเองบุกครับ ไปปล่อยบอลครับ เจ้านายจะได้เขาหาห่วง แล้วจ่ายให้พีคเรียบร้อยครับได้คะแนนครับ ได้ไปจ่ายเมื่อกี้สวยครับนายให้กับปลื้มเป็นคะแนนเหมือนกันครับ
7-2 ครับ เวลาเหลือประมาณ6 นาทีครึ่งครับ บอลอยู่ที่เจ้านายเซตขาชุด2คะแนน
โอ้แอร์บอลครับ
แอร์บอลไปฮะ
ไม่รู้ที่เจ็บที่ตามีปัญหาหรือเปล่าครับกับการกะระยะครับ
นั่นนะสิฮะ เริ่มมีอาการล้าด้วยฮะ แบกอยู่คนเดียวทั้งทีมฮะน้องเจ้านาย
น้องอาร์มครับลงมาแทนครับ น้องปลื้มครับเจอครับ ทางด้านน้องบาสครับ
น้องนาย จ่าย overhead ลูกนี้แล้วกลับมาที่น้องแดน
โอ้โหนายหยอดครับ โอ้โหหยอดอีกทีครับ โอ้โห
โอ้ สวยงามฮะจ่ายกัน3จังหวะลูกนี้
ถูกใจ ครับ
แล้วน้องบาส จ่ายให้น้องพีค จิงแป้นไม่ลงน้องแดน rebound ได้ ออกมาที่น้องนายฮะ น้องนายทำ step แล้วชูด2คะแนนไม่ลงครับแต่น้องแดนตามมาเก็บบอลให้แล้วน้องแดน ข้ามเองลูกนี้ โดนเขี่ยบอลแต่น้องนายตามมาเก็บให้แล้ว layup ลงไปฮะ
โอ้โห จังหวะน้องนายครับทำท่าจะไขว้ส่งครับไม่ส่งครับหลอกขึ้นเองครับ
นี่ฮะ
โอ้ร้ายจริงครับ
น้องปื้มชุด2คะแนนแต่ น้องแดนเก็บได้แล้ว น้องปื้มตามมาเก็บให้ทีแล้วส่งให้น้องแดนชิงแป้นลงไปฮะ
นำเป็น10-2ครับทางนวมินทร์ครับ
เหลือเวลาราวๆ5นาทีครับ น้องบาส layup ลูกนี้
โอ้ไม่ลงครับ
ไม่ลงนะ แล้วน้องนายยิง2คะแนนไม่ลงครับ ตอนนี้อยู่ที่น้องพีครับ layup ลงไปฮะ
มาครับน้องพีกวางครับ เรียบร้อยครับ finger roll ลงไปง่ายๆครับ
น้องนายชุด2คะแนนลงไปฮะ
โอ้โห เป็นอีกคนหนึ่งที่แป้นมากครับสำหรับ2คะแนนครับ
แล้วกรรมการว่ายังไงฮะ
เป็นบอลของทาง
พุทธชินราชฮะ
เป็นทางนวมินทร์ครับ
นวมินทร์ครับขออภัยฮะ น้องปื้มครับพยายามจะคอสลูกนี้ จ่ายมาที่น้องนายน้องนายข้ามมาจ่ายให้น้องแดน น้องแดนพยายามจะข้ามแล้ว ได้ฟาวครับ
น้องพีครับก้าวไม่ทันครับ ก็เลยไป ชนกระแทกกับน้องแดนครับ
เนี่ยฮะ
เสียฟาวล์ครับ
สไลด์ตามไม่ทันครับ เลยเสียฟาวไป น้องแดนมาเช็คบอลเองนะฮะ แล้วจ่ายมาที่น้องปื้มจ่ายตัดมาให้น้องแดนหลอกหนึ่งทีแล้ว
โอ้ฟาวล์
กินฟาวล์
พีคขึ้นไปรอครับก็เลยโดนครับเสียเหลี่ยมครับเสียเหลี่ยม
ยิ้มเลยฮะ หลอกแล้วก็นี่ฮะโดดสวนขึ้นมายังไงก็ได้ฟาวล์ครับ ชูลูกโทษครับน้องแดน ไม่ลงครับแล้วจะตามมา rebound แต่บอลหลุดออกไปฮะ เจ้านาย step back shoot 2คะแนน air ball แล้วน้องแดนตามมา เก็บให้แล้ว เจ้านายข้ามลูกนี้ปล่อยซ้ายแต่ไม่ลงนะ เดี๋ยวที่น้องนายชุด2คะแนนก็ air ball ครับ บอลที่พุทธชินราชแล้ว layup ลงไปครับ บอลอยู่ที่นววินฮะน้องนายข้ามลูกนี้แล้วโดนได้ฟาวล์ฮะ
เจ้านายก็ไม่ยอมครับไม่ยอมให้ขึ้นง่ายๆครับ
จังหวะ
แต่จังหวะ จะบล็อกครับ ก็ได้แล้วครับแขนครับ
เต็มหัวเลยฮะ น้องนายชุดลูกโทษครับ เจ้านาย rebound บอลได้ เจ้านายหา step อยู่จังหวะนี้แล้ว จ่ายมาให้น้องพีค แล้วโดน ล้วงหลังไว้ฮะ น้องนายขี้ขโมยฮะ ส่งให้น้องนายแล้วโดนบล็อกครับ
โอ้โห เอาคืนครับ
เอาคืนฮะ
พีคไม่ยอมครับ เจ้านาย
เจ้านายชุดระยะกลาง
ชุด
ไม่ลงฮะ บอลอยู่ที่น้องแดน จ่ายให้น้องนายแล้ว ข้ามโดนล้วงหลังครับ เจ้านาย ข้ามลูกนี้
2 คะแนนครับโอ้โห
ชุด
air ball ครับ คิกบอลครับเอาขาเล่นไม่ได้นะครับบาสครับ
เวลาการแข่งขันเหลือไปอีกประมาณ2นาที20วิครับ
ตาอานำอยู่8คะแนนครับนวมินทร์ครับ
ทาง นำอยู่12-4ครับ นี่น้องอัพยิง2คะแนนไกลครับ ไม่ลงครับแต่ยังตามมาเก็บได้แล้วจ่ายให้น้องพีคชิกแป้นลงไป
มาน้องนาย2คะแนนโอ้โหแหลมปีครับเสียฟาวครับน้องพีครับ
แล้วกรรมการว่ายังไงเป็นบอลส่งครับ
โอ้โห
เนี่ยกระโดดใส่นะฮะ ขอโทษขอโพยกันไหมฮะ น้องนาย
เหยียบเส้นครับ
เหยียบเส้นครับ
ชัดเจนครับ น้องอัพครับมาเช็คบอลครับ มาสกรีนให้แล้วครับแล้ว2คะแนน ไม่ลงครับ แดน rebound ได้ครับ นายมาสกรีนครับ ดีดมาให้นายครับ แล้วขึ้นลูกนี้น้องนาย แล้วแดนยัง rebound ได้ครับโอ้โหไปให้นายครับ เขาหลอกส่งกันเก่งครับทีมนี้แดนขึ้นยังไม่ลงครับแล้วนายเอาออกมาข้างนอกเลยครับ2คะแนนไม่ลงครับ
ไม่ลงครับ บอลอยู่
ดีดกลับมาให้นายครับ
แล้วน้องอัพจะมาแย่งบอลแต่น้องนายยังตามมาแล้วลงไปอีกฮะ
โอ้โหน้องนายครับ
บาสมันเป็นใจฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้แล้วแอนวันครับ
ได้ฟาวลงครับน้องพีครับ
น้องพีคครับ reverse and one ลงมาฮะเนี่ยฮะภาพช้า น้องแดน
นวมินทร์ขอเวลานอกครับ
เวลาการแข่งขันเหลืออีกประมาณ1 นาทีครับ นวมินทร์
ตามอยู่7คะแนนครับแอดโมด
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า เราเห็นครับหลายๆคนนี่มีความแม่น2คะแนนมากครับ
ใช่ครับ
สำหรับภาคเหนือครับ
เนี่ยสกิดเพื่อนนะฮะกองเชียร์ทางนวมินทร์ครับ
นวมินทร์นี่ก็มีน้องนายครับ ฝั่งพุทธชินราชก็มีเจ้านายครับ
ใช่ครับ ตัวเล็กยิงแม่นกันทั้งคู่ครับ
น้องพีคชุดลูกโทษครับ ไม่ลงครับแต่ยังอยู่ที่พีคครับ ขึ้นไปครับขวางง่ายๆครับเป็น7-13ครับแดนเลี้ยงออกมาครับ ให้บอลกับน้องนาย2คะแนน โอ้โหเกือบลงครับแต่แดนยังตามซ้ำได้ครับ
น้องบาสครับ
ตามเป็น14-7ครับ
เลี้ยงบาสออกมาจังหวะนี้หลอกจะให้แล้วชูดไม่ลงครับ น้องแดนเลี้ยงบอลออกมา แล้วข้ามเองลูกนี้ชิกแป้นลงไปครับ 15-7 ครับ น้องพีค ข้ามลูกนี้ ไม่ลงครับ น้องปื้ม rebound ให้น้องนาย น้องนายข้ามลูกนี้วางขวาลงไปฮะ
โอ้ จังหวะนี้หลอกสวยครับน้องนายครับ
แล้วน้องพีค ชูดลงไปครับ 8-16 แล้วน้องนายชูด2คะแนนแล้วน้องแดนให้น้องปื้มชูดไม่ลงฮะ น้องแดนอีกที reverse ลงไปฮะ แล้วน้องอัพ
เอาครับน้องอัพครับ2คะแนน ไม่ลงครับสุดท้ายครับเป็นนวมินทราชูทิศมัชฌิมเอครับเอาชนะไปได้
ไม่ลงฮะ
17-8 ครับ
และ
คว้าอันดับ3ไปครองครับ
ได้แล้วฮะที่3ของเราครับขอโทษขอโพยกันไปฮะจบเกม เป็นเพื่อนต่อกันฮะ
อันดับ 3รับรางวัลไป 3,000 บาทครับ อันดับ4รับรางวัล 2,000 บาทครับ
แน่นอนฮะรายการของเรา เงินรางวัลสูงเป็นอันดับต้นๆแล้ว ไฮไลท์ฮะ
น้องๆครับมาขอบคุณครับอันดับ3เราครับนวมินทร์ครับ
อันดับ3 ของเราครับ เนี่ยภาพช้าจังหวะสวยๆน้องนาย
ดูครับ จังหวะ น้องนายครับ
ชู2คะแนนนะกองเชียร์ดีใจฮะ เจ้านายฮะ เดอะแบกฮะของทางพุทธชินราชครับ นะฮะ เนี่ยน้องแดนครับยิงชิงแป้น หลอกจังหวะจะจ่าย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ